นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจมหาราชาเมตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเมอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจมหาราชาเมตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเมอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจมหาราชาเมตตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเมอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจะมหาราชาเมตตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเมอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจะมหาราชาเมตตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเมอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจะมหาราชาเมตตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเมอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจะมหาราชาเมตตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเมอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจะมหาราชาเมตตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเมอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนะรปุชิโตโสระโสปัจจยาธิปตินาเลโสจะมหาราชาเมตตาจักโรติมหาลาพังจัทโสตติภวันตุเม สาธุสาธุสาธุ